จะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร แต่ฉันก็รู้หัวใจของฉัน
จะมีเพียงเธอ
ยังยังจะมีเพียงเธอ
รักเพียงแต่เธอ
เอาไปแล้ว เธอ รักที่ห่วงใย
ใจฉันให้เธอ
มันเป็นของเธอ
รู้ไหม หัวใจ
คอรัสโคตรดีอ่ะ คอรัสที่ถูกต้องเลยอ่ะบ๊อบ มีการสลับคีย์กันอย่างโหดร้าย
เข้ามาผูกพัน
รู้ไหม
เนี่ยแล้วตัวแล้วตัวสูตรแดงเขาไปเติม ad-lib ให้น่ะ ครบครบเครื่องเลยอ่ะ เจอเจอ ad-lib เข้าไปงง งงดิมึง
เราไม่ออกเลย โอ้โห
ลูก ลูกเขาสองคนคอรัสให้คนละคีย์นี่สูตรแดงไปเติม ad-lib ให้อีกครบ ไป